สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลงดัน Tomb of Remorse แบบโซโล่ อันดับแรก รับ quest ก่อน แต่ถ้าลงครั้งแรกเราต้องไปอันนี้ก่อนนะ ไปคุยกับเจ้าหญิงอีกชั้นนึงก่อน เข้าวาร์ปไปคุยกับอีกชั้นนึงก่อน เขาอยู่ตรงนี้แถวนี้มั้ง ต้องเดินไปดีเขาจะเกิดมา แล้วก็จะมาโผล่ตรงนี้ อะไรอะมีแลกเปลี่ยน เอาไว้ออฟอย่างนั้นเหรอ ด้านนี้ลงได้ทุกวันนะครับ ตีทุกตีสี่ กดบัฟไปเลยแล้วกันนะ บัฟเต็มไปกดกับบอส quest มันจะเป็นพวกนี้ วงดำๆที่พื้น สังเกตดีๆนะครับ ซึ่งผมก็ต้องงมหาเหมือนกัน มันมีให้ดูจุดอยู่นะ มีให้ดูเฉลยอยู่ ผมไม่ดูครับ ผมจะมั่วไป ในห้องนี้มีไหมเนี่ย ไม่มี ทุกคนก็ต้องมามั่วกับผมเหมือนกัน <laughs> คุยมันเข้าไป มอนนี้เป็นธาตุวิญญาณ แล้วกดธาตุไฟ แล้วก็ใส่โล่แมงทองไว้ด้วย รู้สึกว่า เคยโดนวอเตอร์บอลเข้าไป อาการสาหัส เนี่ยมันได้วอเตอร์บอล เฮ้ยกระเทียม บอสเกิดแล้ว ขอรันบัฟใหม่อีกที กดเข้าไป กดเข้าไป พอดีพอดี192ชนแก้ว ครบพร้อม แกนจัดเมน ลบเวทได้หมดครับ ผมมีเพชรทีผมไม่กลัวโดนกดชาโดว์ไปแล้วนะตอนนี้ บอสเหมือนจะเปลี่ยนเป็นธาตุมืด เอ้ยธาตุแอง เราก็กดปืดสวนไม่เด กดการ์เดียนชิล การปืนใหญ่จากฟากฟ้า อ้าว ตายหาซะแล้ว ไม่มีอะไรตกเลยเหรอครับ สังเกตจุดดำๆที่พื้นที่แมปให้ดีๆ จะคุยได้ คือจุดเควส ของแต่ละห้อง นี่เกือบผ่านเกือบไม่เจอ เขาบอกว่าถ้า คุยทุกจุดมันจะได้กระเทียม 20 ลูก ซึ่งเคยลงไปครั้งแรกมันได้พอดี ลงแบบมั่วๆ บอสเกิดละ ขึ้นข้อความแบบนี้ สาขายเกิด วาร์ปมา แกนจัดเมน แม็กน้ำเบรกไปแดก เออลืมใส่นี้เลย ใส่ ชาโดโดนปลดไปตั้งแต่ชั้นแรก แต่บอสตัวนี้ไม่มีปลด ไม่มีปลดชาโดแต่มีปลดแมงทอง บอสมีเกาะบาเรียแล้ว เราก็ต้องมาคุย ปลดผนึก คุยแค่2ที่พอนะ ถ้าคุย3ที่เราจะตีแรงก็จริงแต่เราจะต้องมาคุยเรื่อยๆ แต่คุย2ที่ เราก็มันก็จะเสาก็จะไม่เกิด ผนึกมันก็คาอยู่ กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ แต่ยังพอตีเข้าอยู่ ไม่กลัวเวทวายมีเพชรขีกหลบเวท 100% นะ ไม่ติดพ็อก damage 4 ล้าน ติดพ็อกขึ้นมาทุกอย่างติดพ็อกทุกอย่าง7 ล้านแล้วบอสก็ตายแล้ว กีกี้ ไม่บอสไม่ตกอาวุธเหมือนคนอื่นเขาเลยวะ คุยส่ง quest 18 19 20ใช่ไหมอ้าว ผมพลาดตรงไหน โอ้ ดีที่ดับมาเม็ดหนึ่ง พลาดตรงไหนวะ จบแล้ว ลืมคุยตรงไหนเนี่ย แค่นี้ครับด่านนี้ กีกี้ ซียูแล้วเจอกันใหม่ดันหน้า